จากนโยบายของรัฐบาลภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีที่ได้มีข้อสั่งการให้ยกระดับความปลอดภัยในการเดินทางบนท้องถนนเพื่อลดอุบัติเหตุพร้อมอำนวยความสะดวกในการเดินทางให้กับประชาชน กระทรวงคมนาคมภายใต้การกำกับดูแลของนายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมจึงได้เร่งรัดโครงการก่อสร้างสะพานเชื่อมเกาะลันตาเพื่อตอบโจทย์การเดินทางที่สะดวกรวดเร็วปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชน ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มีปริมาณนักท่องเที่ยวเดินทางไปยังเกาะลันตากว่า สองล้านสองแสนสามหมื่นสามพันเจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ด คนต่อปี โดยการข้ามเกาะจะใช้แพขนานยนต์ซึ่งบรรทุกได้น้อยจึงเกิดแถวคอยสะสมจำนวนมากทำให้ต้องใช้เวลาในการข้ามฟากประมาณ สอง ชั่วโมงเพื่อแก้ไขปัญหาอย่างเร่งด่วนเมื่อวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมได้ลงพื้นที่อำเภอเกาะลันตาจังหวัดกระบี่ร่วมกับกรมทางหลวงชนบทเพื่อติดตามการดำเนินงานอย่างใกล้ชิด สำหรับรูปแบบโครงการเป็นการก่อสร้างสะพานและถนนต่อเชื่อมขนาดสองช่องจราจรมีจุดเริ่มต้นโครงการบริเวณทางหลวงหมายเลข สี่สองศูนย์หก ไปจนถึงท่าเรือบ้านหัวหินตำบลเกาะกลางแล้วก่อสร้างสะพานข้ามคลองช่องลาดไปบรรจบจุดสิ้นสุดโครงการบริเวณทางหลวงชนบทกบห้าศูนย์สามห้าตำบลเกาะลันตาน้อยความยาวรวม สองจุดสอง กิโลเมตร โดยสะพานจะมีรูปแบบผสมผสานของสะพานคานขึงและสะพานคานยื่นจากการศึกษาพบว่าสะพานขนาดสองช่องจราจรไปกลับมีความเหมาะสมเพียงพอต่อความต้องการเดินทางในอนาคต สามสิบ ปีข้างหน้ารองรับการเดินทางถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสาม พี ซี ยู ต่อวันงบประมาณการก่อสร้าง หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบแปด ล้านบาทสามารถสร้างผลตอบแทนทางเศรษฐกิจ อี ไอ อาร์ อาร์ ยี่สิบจุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ปัจจุบันโครงการได้ดำเนินการออกแบบแล้วเสร็จในส่วนของรายงานการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมคาดว่าจะได้รับความเห็นชอบจากคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติภายในต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และมีแผนดำเนินการก่อสร้างในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คาดว่าจะเปิดให้บริการได้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เมื่อก่อสร้างสะพานเชื่อมเกาะลันตาแล้วเสร็จจะสามารถเชื่อมโยงโครงข่ายการคมนาคมและการขนส่งให้สะดวกรวดเร็วลดระยะเวลาการเดินทางและเป็นทางเลือกใหม่ในการสัญจรอีกทั้งในกรณีเกิดภัยพิบัติยังสามารถอพยพประชาชนในพื้นที่ได้อย่างรวดเร็วอีกด้วยกระทรวงคมนาคมมุ่งมั่นที่จะเดินหน้ายกระดับการเดินทางของพี่น้องประชาชนจังหวัดกระบี่พร้อมเพิ่มศักยภาพการท่องเที่ยวส่งเสริมเศรษฐกิจในพื้นที่อย่างมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืน